ตอบโจทย์ทุก ซี ซี สำหรับคนรักความเร็วจากรุ่นเล็กสู่รุ่นใหญ่ เพื่อคนบิ๊กไบค์ทุกระดับ พบกันในงาน BIDBIGBIKE งานประมูลบิ๊กไบค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่ใหญ่แค่ชื่อนะคะ แต่เราขนมาประมูลกันอย่างมากมาย ไม่เชื่อเราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ Yamaha อาร์ สาม สปอร์ตแท้สายพันธุ์ R Series ขุมพลังเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ สะท้อนความเป็นซูเปอร์สปอร์ตในทุกองศา ไฟหน้า Full แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ อารมณ์สปอร์ต สปอร์ตเต็มขั้นด้วยโช้คหัวกลับ Telescopic Upside Down Honda ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ รถบิ๊กไบค์สายพันธุ์ซูเปอร์สปอร์ตจากค่าย Honda ที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่งสู่การขับขี่ที่ท้องถนนได้อย่างสมบูรณ์ ดีไซน์ที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวทันสมัย มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง หนึ่งพัน ซีซี สามารถทำกำลังสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า ไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ที่ทำจากไทเทเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ คาวาซากินินจา สี่ร้อย บิ๊กไบค์ขนาดกลางที่มาในรูปลักษณ์สไตล์นินจา มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบบเกียร์ หก สปีด ที่มีกำลังสูงสุด สี่สิบห้า แรงม้า ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ส่องสว่าง เรือนไมล์และสวิตช์ถอดแบบเดียวกับนินจา หกห้าศูนย์ บริเวณตรงกลางเรือนไมล์บอกข้อมูลครบครัน Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ Big Bike Style Sport ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ปรับปรุงใหม่แบบจัดเต็ม ผสานขุมพลังขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ขับขี่สนุกในทุกย่านความเร็ว ระบบเบรกใหม่ด้วยดิสเบรกจานคู่ในด้านหน้า และระบบเบรกหลังแบบดิสเบรกเดี่ยว ระบบไฟแบบ Full แอล อี ดี Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า Big Bike Style Naked โดดเด่นไฟหน้า แอล อี ดี สอง ดวง ซึ่งมาพร้อมกับ แอล อี ดี Running Light อีก สอง ดวง มาตรวัดหน้าจอ แอล ซี ดี แบบเต็มรูปแบบ ไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว เอ็ม โครงสร้างส่วนท้ายถูกปรับใหม่ให้สั้นกว่าเดิม เบาะนั่งแบบยาวราบ แฮนด์ยกสูงช่วยให้ท่านั่งคนขับอยู่ในตำแหน่งที่สบาย มากับเครื่องยนต์ขนาด แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ถ้าพร้อมแล้วมาเจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย มีทั้งแบบประมูลออนไลน์และหน้าร้านนะคะ ไม่ต้องรอถึงสิ้นปี ทุกซีซีรอคุณอยู่ค่ะ บ๊ายบาย